One, two, three, come on!
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโซนช่องเฮียโซน Channel คือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินตำแตงครับผมตำแตงครับผมเบิ่งครับผมตำแตงแกมหางหมูย่างครับผมเอ้ยพี่น้องหางหมูใหญ่เลยครับผมตำแตงกับเผ็ดสะเดิดครับผมก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นำครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับและ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมคันบ่ทันได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวบ้านพี่น้องก็อย่าฟ้าวน้อยใจครับผมบ่าวโซนก็สิทยอยไปเรื่อยๆครับผมเนาะบ่หลายใจห่างครับผมมากินข้าวนำบ่าวโซนครับผมมื้อนี้ตำแตงครับผมเผ็ดสะเดิดครับผมผักแกบก็มีแต่ผักกาดขาวอย่างเดียวครับผมนี่มามาครับผมตำแตงครับผมตำแตงเผ็ดสะเดิดกับแกมกาอืมผักเนาะหางหมูย่างครับผมเอ้ยสุดยอดครับผมบริษัทครับผมเอาแบบอันนี้เลยครับผมเอาแบบลูกทุ่งเลยขออนุญาตใส่มือไปดอกอ้าวขอทานครับผมหางหมูย่างกับตำแตงครับผมครับผมตำแตงเลยครับผมเผ็ดเสด็จครับผมตำแตงตำแตงเผ็ดเสด็จครับผมสุดยอดหลายครับผมหางหมูครับผมตำแตงแกมหางหมูครับพี่น้อง ครับผม หางหมูครับผม จำนำตำแตงครับผมสุดยอดครับผม ผักของเขาเป็นสวนเลย คักๆพี่น้อง หางหมูใหญ่ๆครับผม สุดยอดอีหลีครับผม แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง วันนี้สิกินแบบ นี้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำตำแตงนัวหลายครับผม สุดยอดอีหลี ขอจำเลยครับผม หางหมูกรอบๆครับผมมันมัน แซ่บอีหลีครับผม สุดยอดหลาย หางหมูครับผม สุดยอดหลายครับผม ผักก็บ่ได้ตัดครับผม เอาเข้าไปเป็นใบเลย ลงสี่สิบหกลูกหินพี่น้อง สุดยอดหลาย หางหมูครับผม เป็นเสด็จเลยพี่น้อง หางหมูครับผม ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง โอ้เผ็ดคักพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำครับผม แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับผม แอนเพื่อนเลยพี่น้อง หางหมูเกี่ยงตับครับผม เผ็ดหลายพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแสบครับผม ตำแตงก็ได้ สุดยอดอีหลี เผ็ดเสด็จ สุดยอดหลายครับผมตำแตงแกมหางหมูย่าง แซ่บอีหลี เผ็ดแห้งพี่น้อง เผ็ดโพดโพโมแตง ครับ มื้อนี้บ่าวโช่นขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เผ็ดแฮงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ